สวัสดีผู้ชายา พระอินทราธิปยเนตรทั้งพระเกศและพระการ ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่งาพระองค์พระพงศ์พระภัยพระภัยพระพิฆนายผู้เทเวศพระพิฆเนศเทวาพระแม่คงคาเทวี พระนางธรณีผู้ทรงคุณพระพิรุณและพระ นาคณี นางมณีเมฆรามาสมุทรครุธา ยาคากุมพันคันธาพนาคิน พระมุนินนักศิษย์วิทยาธรนมนจำรัสรัศมีรุ่งเรืองพระเสือเมืองพระทรงเมืองพระรักเมืองมานาม พระสยามเทวาธิราชพระคลังมาสมบัติพระเทนวยทัตวัดทุ่งเสลี่ยมฤทธิไกร เทพไทยในแสนโกฏอนันตราจักรวาลจงเล่งญาณที่พยโสตจากสุธาตเสด็จโดยอากาศสยวิธีมาสู่แท่นพิธีมณฑลยังสากลมนุษยโรครับบริโภคสักการะสังเวยบูชาในการบัดนี้ปวงข้า พระพุทธเจ้าได้จัดเครื่องพลีกรรมเพื่อน้อมนำสัพพพรนั้นเป็นมงคล ขอให้สำฤทธิ์ประสิทธิผลเนื่องในการนั้นเป็นมงคล บำบวงสรวงสมโภชหลวงพ่อศิลาศักดิ์สิทธิ์อันประดิษฐานณวัดทุ่งเสลี่ยมประจำปี 2568 นาการบัดนี้ ขอจงโสถิง เถิน
ทำเพลงตระสันนิบาต สาธุวันทิตวาจริยปาทังเมสกริยสัมพินทยายังสัพพโทสาวินาสันติสิริเทพเอยาวิโยธยามังมเหสุรังปัทวสังวิสุทธิเทเวสาสัพพโพธิเปยสังเคมันตุมารสิทธิโอมรสยามเทวาธิรา พระภูมิพัทรณีเจ้ากงภารีพเถนวยทัตวัดทุ่งเสรียมตัมเปยปริวารายสถายาอาคาชันโตปริพุ ชันโตสวาหายนามาเมสิรสานาโคปโตยังปฏิภาระโกสกสัมปติสัพพทาปริมาติสังทตระโทจะมหาราชาดิสาภาคีเตปิตุมเห อนุรคันตุโรคเยนะสุเกนะจากเนสมิงคันตโพจะมหาราชาดิสาภาคีเตปิตุมเหนุรคันตุโรคเยนะสุเกนะจะดกินะสมิงวิรุณโคจะมหาราชาดิสาภาคี เตปิตุมเหนุรคันตุโรคเยนะสุเกนะจริตสมิงเทวาจะมหาราชาดิสาภาคีเตปิตุมเห อนุรคันตุโรคเยนะสุเกนะจะปัจจิมสมิงวิรูปโคจะมหาราชาดิสาภาคีเตปิตุมเห อนุรคันตุอโรคเยนะสุเขนะจะพายปสมิงนาโคจะมหาราชา ทิสาภาเคเตปิตุมเหนุรคันตุโรคเยนะสุเขนะจะอุตรสมิงกุเวโรจะมหาราชา ทิ